คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์ม Blox Fruits และการกดสุ่มผลถาวรใช่ไหม งั้นต้องนี่เลยโอช็อปร้านรับฟาร์ม Blox Fruits รับฟาร์ม Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีการกดสุ่มผลถาวรใน map อีกอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป การมุ่งหน้ายังต้องไปต่อ วันนี้เจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับ map All Star Tower Defense ซึ่งแป๊บเดียวใน All Star Tower Defense นี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นน้องบอมบี้ก็ได้เข้ามาใน map นี้ ซึ่งน้องบอมบี้ก็ได้ไปหาโค้ดทันที เพราะมันต้องมีโค้ดอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็มีอยู่พอสมควร เราก็เลยลากมันมาใส่ซะเลย ซึ่งเราก็ได้มาเยอะพอสมควร แล้วก็เอาอันใหม่มา แต่มันกลับใส่ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหา น้องบอมบี้ก็เลยเอาอีกอันหนึ่งมาใส่ แล้วก็กดใส่ไป แต่มันไม่ใส่ให้ งั้นเอาอันนี้ละกัน แล้วเราก็ได้ตัวอะไรมาสักอย่าง มันเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นสลามหรืออะไร ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องบอมบี้กันด้วย ก่อนอื่นน้องบอมบี้ก็ได้มาดูว่ามันคืออะไรเนี่ย เพลงมันก็ดังไป เพลงมันมันมากเลย แล้วก็เลยเอาลดเสียงเพลงไปสักหน่อย ซึ่งมันก็เป็นในระดับที่ 6 ดาวทันที ซึ่งน้องบอมบี้ก็ไม่ค่อยจะรู้ใน map นี้เท่าไหร่ ซึ่งสังเกตที่ชุดน้องบอมบี้ไหม น้องบอมบี้ได้เปลี่ยนชุดไปแล้ว แล้วน้องบอมบี้ก็เลยได้มาติดตั้ง แล้วก็ถอนมันเอาออก เพื่อที่จะเอามันมาใส่บนไหล่ ซึ่งมันก็เท่มาก มันมี rainbow อยู่บนหัว ซึ่งก็เพิ่งมาสังเกตน้องบอมบี้มีอยู่ 1,000 เพชรแล้ว ซึ่งเราจะสามารถไปสุ่มได้ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปโหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งพอเราไปโหมดเนื้อเรื่องปุ๊บ เราก็จะต้องเล่นให้ถึง 15 wave ซึ่งเราก็ต้องเข้าไปเลย เข้าไปในห้องอันนึง แล้วน้องบอมบี้ก็จะต้องกดคำว่า beginner saga ซึ่งน้องบอมบี้ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วเราต้องกดตรงไหน ใช่แล้วเราต้องกดตรงนี้ แล้วก็เลือกบอสมา พี่ๆเข้ามากันเลย พี่ๆ เหมือนเขาจะไป งั้นเราเริ่มละกัน เดี๋ยวเวลามันจะไม่พอ ถ้าใครไม่มาก็ขออภัยด้วย งั้นเริ่มเลยละกัน ซึ่งแบบนี้กว่าเราจะเริ่มได้เราก็จะต้องรอสักแป๊บหนึ่งอะนะ ซึ่งเราก็ได้รอมันไป เสร็จปุ๊บเราก็ได้เข้ามาในแมป ซึ่งมันก็โหลดนานพอสมควร แต่น้องมัมมี่ก็เข้ามาได้เพราะเน็ตที่เร็วแรงเต็ม speed 4G ถึง 5G เลยแหละ ซึ่งพอน้องบอมบี้เข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเลือกปกติ แต่ด้านมีคนมากดยาก ซึ่งเขาก็มาแบกเรา เพราะฉะนั้นกดยากเลยละกัน เพราะเขาจะมาแบกเรา เสร็จปุ๊บเราก็รีบวางไอตัวที่เราได้มาจากการใส่โค้ดทันที เพราะว่าน้องบอมบี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเท่หรือมันจะดีแค่ไหน ซึ่งไอพวกหัวสีม่วงนี้มันก็เริ่มกระจายมา ซึ่งไอพวกหัวสีม่วงนี้เหมือนมันจะฉลาดมาก เพราะมันนั้นมี หัวที่โตมากเลย ซึ่งมันก็คือเอเลี่ยน เหมือนมันจะมาจากดราก้อนบอลนะเนี่ย แต่น้องบอมบี้ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีตัวอะไร ที่รู้ๆก็คือมีแค่เดกุเท่านั้นที่น้องบอมบี้รู้ ซึ่งมันก็รีบทยอยมา ซึ่ง FC ของเราก็มีตัวดีๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเราก็จะรอให้ FC The Back ของพวกเรา นั้นได้ฆ่ามันจนจบ แล้วก็เลย cutscene มาให้ดูแบบนิดนึง ซึ่ง FC เราก็โหดกันมาก แม้แต่มันจะแข็งแกร่งมันก็ยังกากอยู่เลย ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่น้องบอมบี้ไป เล่น ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะ เพราะน้องบอมบี้นั้นตายง่ายมากๆ แล้วเราก็มาดูกัน ซึ่ง FC เขาก็ได้พ่นไฟอะไรมาไม่รู้ มันเหมือนจะเป็นตัวตัวนั้น มันคือโทโรโดกิ มันชื่ออะไรนะทุกคน ชื่อนำหน้ามันน่ะ แต่เราจะเรียกมันว่าโทโรโดกิละกัน ซึ่งมันก็ได้เป็น ตัวพ่นไฟ และมันก็สามารถเอาน้ำแข็งออกมาได้ ซึ่งเราก็ได้อัปเกรดมา เพราะ FC The Back ของเรานั้นฆ่ามันยั้งเรียบเลย แล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปวางทำไม เพราะ FC เขานั้นโหดมาก ซึ่งตัวโทโรโดกินั้นโหดเหมือนกัน เพราะมันมีระยะจู่โจมที่เยอะมาก มันสามารถลัดเราไปได้ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะตอนนี้น้องบอมบี้นั้นเริ่มรวยในแบบนี้แล้ว แต่น้องบอมบี้ก็เคยเล่นมานะ ก็เลยเลเวล4แล้ว ซึ่ง FC ก็ได้ปล่อยอะไรมาไม่รู้ โดยที่เผลอๆไปก็มาดูปุ๊บมันนี่มัน wave ที่ 8 แล้วนี่วา ไวจัง ซึ่งน้องบอมบี้ก็มาดูตรงนั้นแต่มันคืออะไรนะ ก็เลยลองวางเดกุไป เผื่อมันจะแบบโหดบ้าง แต่มันก็คงโหดไม่เท่ากับโทโรโดกิและเพราะโทโรโดกิเนี่ยมันโหดมาก ซึ่งเราก็จะไปรอบต่อไปเลย แล้วเขาก็ได้ปล่อยอะไรมาไม่รู้ นี่มันตัวนี้มันได้มาจากไหน ถ้าใครมีความรู้อะไรเกี่ยวกับ map All Star Tower Defense ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปกันด้วยนะทุกคน แล้วเราก็ได้มาอัปเกรดกัน แต่ว่าไอตัว EXP อะไรสักอย่างนี่แหละ นั่นมัน อัปเกรดได้น้อยมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรืออะไรมาก แต่มันก็ประมาณ 6 ดาว ซึ่งมันก็น่าจะดีอยู่นะทุกคน ซึ่งน้องบอมบี้ก็เลยกระโดดเล่นเพราะเรามี FC The Bag แล้ว ไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรดี ก็เลยวางตัวมั่วๆไป และเราก็ไปถึงรอบที่ 11 กันแล้ว ซึ่ง FC เขาก็ได้ปล่อยอะไรมาแบบโหดกว่าครั้งที่แล้วอีก นี่มันลายหูลายตามากกว่าเดิมนะ ซึ่งเขาก็ปล่อยมาแบบไม่ยั้งเลย น้องบอมบี้ก็ผ่านสายตาไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เครื่องน้องบอมบี้ก็เริ่มที่จะแหลกแล้ว เพราะว่าในการปล่อยนี้มันโคตรจะแรงเลย น้องบอมบี้ก็เลยมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มายืนบนแท่นนี้ แล้วดูสิทุกคนน้องบอมบี้ได้เปลี่ยนชุดแล้ว ซึ่งชุดน้องบอมบี้ก็เป็นแนวสงกรานต์นะ ถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวก็เถอะ ซึ่งน้องบอมบี้ก็ไปที่ wave 13 พอดีเลย ซึ่งโทโรโดกิมันก็เอาน้ำแข็งออกมาไม่หยุดเลย ซึ่งมันเท่มากๆ แล้วก็ขออภัยคนดูถ้าเกิดว่ามันลายหูลายตาด้วยนะทุกคน ซึ่งน้องบอมบี้ก็ซื้อเสื้อไม่ได้ก็เลยลองมาซื้อเสื้อนี้ดู ปรากฏว่ามันซื้อได้ และ EP ต่อไปน่าจะใส่เสื้อนี้ และนี่ก็ถึงรอบที่ 14 แล้ว ก่อนที่มันจะจบรอบนี้ เราก็จะได้ไปแล้ว รอบใหม่ยังนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวฟที่ 15 แล้ว เย้ เราจะสามารถจบรอบนี้ได้แล้ว ซึ่งเราก็จบปุ๊บ เราก็ได้ไอหัวหน้าหัวเขียวมา ซึ่งมันน่าจะฉลาดและโหดมาก เราก็เลยได้วาร์ปกลับไปที่เดิม ซึ่งน้องบอมบี้ก็อยากจะรู้ stat ของมันจริงๆว่ามันจะโหดขนาดไหน แต่มันพาเราวาร์ปกลับมาที่เซิร์ฟธรรมดา ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ VIP อ่ะ เราก็เลยอยากจะลองมาสุ่ม แต่เอ๊ะ เราได้ตัวนี้มาจากไหนนะทุกคน ฮะ ได้มาตอนไหนอ่ะ น้องบ๊อบบี้ก็ไม่รู้แต่ก็ปิดไปละกัน แล้วเราก็เลยรีบวิ่งไปที่โหมดไร้จุดจบ เอ้ย จุดจบ หรือโหมด Infinity นั่นเอง เพื่อที่จะไปพาให้ FC แบกของเรา แล้วก็ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคน ถึงแม้เขาจะไม่ได้เล่นด้วยละกันนะทุกคน ซึ่งถ้าใครเป็นเพื่อนของ F เออไม่ใช่ ถ้าใครเป็นเพื่อนของน้องบอมบี้ก็สามารถเข้าเกมนี้ได้เลยนะทุกคน เซิร์ฟ VIP อยู่ด้านล่างมันเป็นฟรีนะทุกคน โอเคไปดูต่อกัน ซึ่งน้องบอมบี้ก็ได้รอ FC อยู่สักพัก ซึ่งเขาก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว ซึ่งน้องบอมบี้ก็เผลอออกไป แต่ก็เข้ามาใหม่ แล้วก็เห็นที่ที่หนึ่งน้องบอมบี้เลยเข้าไป แล้วก็มันเหมือนจะเป็นด่านอะไรสักอย่าง ซึ่งน้องบอมบี้ก็ไม่มีความรู้มากเกี่ยวกับเรื่องอนิเมะเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยจะได้ดูเลย แต่มันบอกว่า teleport fail เฉยเลย มันเกิดอะไรขึ้น เราเลยรีบแจ้งเตือนกับ FC ทันที มัน teleport fail ว่ะก็เลยบอกว่าเราจะต้องออกใหม่เข้าใหม่ มันเหมือนจะเป็นบั๊กหนึ่ง แล้วเราก็ได้ออกใหม่เข้าใหม่เสร็จแล้ว ซึ่งเราก็ได้กลับเข้ามาในเซิร์ฟ VIP แล้วก็รับเพชรซะ ดูเหมือนว่าน้องบอมบี้ก็อยากจะไปสู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่เราก็ได้เข้าไป แล้วเราก็ หาที่ที่มา แต่น้องบอมบี้ก็ได้ออกมาเฉยเลย แล้วก็รีบไปกด summon ทันที เพราะว่าตัวเรานั้นเริ่มมีแต่ตัวกากๆอยู่ แล้วก็ยังจะได้ตัวโหดๆบ้าง ซึ่งตอนนี้ เราก็จะไปสุ่มกัน ซึ่งเราก็มีเพชรเยอะมาก ประมาณ 1,000 มันก็เยอะสำหรับน้องบอมบี้ แต่อาจจะไม่เยอะสำหรับใครบางคน ซึ่งเราก็สุ่มได้ ultra rare ชื่อมันชื่อว่าฟินช์แต่มันไม่ได้ชื่อฟินช์จริงๆหรอก เพราะมันอาจจะติดลิขสิทธิ์ ซึ่งเราก็เปิดมาเรื่อยๆ โดยประตูโคนัน ซึ่งมันเหมือนโคนันมากเลยจริงๆนะทุกคน เปิดมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มได้แต่ตัวเดิมๆ ซึ่งมันกระจอกมากเลย เอ้ย ทำไมเดกุมาเยอะจัง แล้วอยู่ดีๆประตูมันก็ปิดแน่น แต่สุดท้ายมันก็เปิดมา ซึ่งสุดท้ายเพชรเราก็ได้หมดไป เหลือแค่ 665เอาจริงๆน้องบอมบี้ไม่ได้เพชรหมดหรอก แต่แค่กระเป๋ามันเหมือนเต็ม ซึ่งน้องบอมบี้ก็เลยจะไป add ให้ ก็เลยกดพิมพ์ไป และถ้าใครอยากจะให้น้องบอมบี้ add ก็กดเข้ามาข้างล่างเลยนะทุกคน เดี๋ยวน้องบอมบี้จะไป add ให้นะ และน้องบอมบี้ก็เลยมา add เพื่อนคนนี้ ซึ่งพอเรา add เสร็จเราก็อยากจะไปเล่นทันที เพราะเราไม่ได้มีเวลามากอะไรขนาดนั้น เราก็เลยถามเขาไปว่าใช่คนนี้ไหม ซึ่งมันก็คือใช่ ซึ่งถ้าใครอยากให้ถ้าใครอยากให้น้องบอมบี้แต่งตัวเป็นยังไง ก็บอกเม้นต์มาได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวน้องบอมบี้ก็ได้รับ summon ไม่ มึนจังเลยน้องบอมบี้ น้องบอมบี้ก็เลยได้รับเพชรมา แล้วก็มาดูตรงนี้ ซึ่งเราก็อยากจะได้ไอตัวติด หลังมา ซึ่งเราจะติดตั้งฟินช์มา หรือจะเรียกมันว่าฟินช์แล้วกันนะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่หน้ามันคล้ายๆกับเรื่องของ One Piece เพราะหน้ามันเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็ได้มาอยู่ใน มันเรียกว่าอะไรดีทุกคน งั้นเรา warp ไปเลยละกัน แต่เราไม่ได้กดอะไรเลย มันกลับ warp ไปให้น้องบอมบี้เฉยเลย ซึ่งมันมีแค่นี้ เกมกระจอก แกทำอย่างนี้ได้ไง FC ยังเข้ามาไม่หมดเลย ซึ่งน้องบอมบี้ก็เหมือนจะมาที่เกาะอาหาร นี่มันเรื่องอนิเมะเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไมมีแต่อาหาร มันต้องเป็นอนิเมะเรื่องเก่าแน่เลยอะ อาหารเต็มไปหมด เห็นแล้วก็หิวเลยล่ะ ใครดูตอนกลางคืนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เอ้ย นี่มันเป็นแค่เกมนะ ใครจะไปหิวล่ะ ซึ่งน้องบอมบี้ก็รีบวางตัวทันที ซึ่งตัวนี้มันคือตัวฟินช์แล้วก็รีบวางทันที ไอ้นี่มันวิ่งเร็วมาก แต่มันก็ไม่พ้นสายตา และก็ฝีมือของ FC เราแน่นอน ซึ่งเราก็ได้กระโดดไปมากระโดดไปมา เพราะเราไม่มีอะไรทำยังไงล่ะ เพราะ FC เป็น The Bag ของเรา ซึ่งเราก็รอให้ FC The Back ของเรามาแบกเรา แบกเรื่อยๆเลย แล้วเราก็ไปถึงรอบที่ 3 กันแล้ว ไปไวเหมือนตัดต่อ แต่อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลย ซึ่งก็ได้วางไอตัวไข่นี่มา แล้วก็วางตัวที่รู้สึกว่าหล่อเท่เข้ามาหมดเลย และตัวที่มีพละกำลังอย่างสูง เพราะมันจะช่วยเราได้ดีทีเดียว ซึ่งเขาก็ได้วางเหมือนจะเป็นฟาร์ม เหมือนจะช่วยให้เราได้เงินมากขึ้น ซึ่งถ้าน้องบอมบี้มีเลเวลที่เยอะแล้ว เราก็จะไปสุ่มตัวที่มันโหดกว่านี้ ซึ่งงั้นก็ตัดมาเลย ตอนนี้ก็รอบที่ 17 กันแล้ว เย้ ซึ่งตรงนี้มันก็มีคำว่า target และมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ น้องบอมบี้ก็เลยลองกดกดไป เหมือนมันจะเป็นการยิงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะทุกคน ถ้าน้องบอมบี้ก็กดไปเรื่อยๆ ไม่รู้จุดจบว่ามันจะไปจบยังไง แล้วเราก็ได้วางตัวอื่นๆอีกมากมาย และก็ชอบกดสักงั้น กดไปกดมากดเพลินมากเลย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องบอมบี้กันด้วยนะทุกคน และน้องบอมบี้ก็เลย กลับมาดูกับ FC ต่อ ซึ่งโทโรโดกินี่มันโหดมาก แต่โหมดไร้จุดจบแบบนี้ ถ้ามันไม่จบมันก็จะไม่จบนะสิซึ่งน้องบอมบี้ก็ได้เวลาที่จะต้องปิดคลิปนี้ซะแล้ว เพราะว่าตอนนี้น้องบอบบี้ก็สมควรที่จะปิดแล้ว ไม่งั้นมันจะนานเกินไปยังไงล่ะ และถ้าใครอยากให้ทำคลิปนานๆ หรือทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะทุกคน King Legacy กำลังมาตอนนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย